สวัสดีครับ ผมช่างวัดคลองห้านะครับ อันนี้ก็ เสร็จอีกหนึ่งคัน เค เก้าหนึ่งขีดสามสองคันนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทำสีใหม่ แอร์แห้งนะครับคันนี้ แห้งเดิมๆเลยแห้ง ครับ ช่วงล่างบูมบาร์มุงกี้โอเคครับคันนี้เปลี่ยนมุงกี้ให้ใหม่ นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ครับผม รถมือสองนะครับมือสองทำสีเก็บสีใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็นสี่เสานะครับแต่ผมสั่งทำตู้แอร์ให้ แต่ว่าแอร์ยังไม่ติดนะครับผมแอร์ยังไม่ติด ราคาลดได้นะครับ อันนี้ ใครสนใจเอาไปติดแอร์เองก็ได้นะครับผม สนใจมาลองขับได้ครับผม ที่คลองห้าคลองหลวงนะครับแถวๆใกล้ๆสนามแข่งรถคลองห้านะครับ ผมหรือโทรมาสอบถามก่อนได้ผมช่างวัดศูนย์ หก สาม สอง สาม ห้า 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 เจ็ด เก้า เปิดที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมต่อรองได้ต่อรองได้ ต่อรองได้เยอะคุยถูกคอต่อให้เยอะเลย <laughs> สนใจมาลองได้ครับผม ครับ คันนี้ก็รอ ทำสีเสร็จก็จะลงตู้เหมือนกันนะครับในกระตู้ทำตู้เหมือนกัน ลงตู้นะครับอ่า อ่าสนใจมาลองครับ สนใจโทรมาช่างวัดกองห้าศูนย์ หก สาม สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด เก้านะครับผม คันนี้คูโบต้า เค เก้าหนึ่งขีดสามสอง ติดหัวเก๋งให้แต่ยังไม่ได้ทำแอร์นะครับผมเปิดที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ขอบคุณครับ